ตัดใจไม่ไหวทิ้งเธอไม่ลงไม่รู้ฉันเป็นอะไรเพียงแค่คิดหัวใจก็สั่นหวั่นไหว กับเธอคนนี้ฉันก็ไม่เข้าใจไม่รู้ฉันต้องมนอะไร
พี่หิน บอกแล้วไงว่าผมไม่หิวอ่ะ ผมจะไม่ต้องการกินอะไรทั้งนั้นนะ
พี่หินไม่กล้ายกขึ้นมานะคะ แต่ฉันเห็นว่าคุณยังไม่ได้ทานอะไรเลยอ่ะ ฉันก็เลยยกขึ้นมาให้
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ค่ะ ไหนๆคุณก็ว่าฉันยุ่งไม่เข้าเรื่องละ งั้นฉันก็จะขอยุ่งเรื่องของคุณอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
อะไรนะ
คุณอย่าโกรธคุณย่าเลยนะคะคุณต้นน้ำ ฉันผิดเองอะ ที่ห้ามคุณย่าออกจากบ้านไม่ได้ แล้ววันนี้ นอกจากคุณย่าจะไปทำบุญให้พ่อของคุณแล้วอะ ท่านยังบอกกับพ่อของคุณอีกว่า ไม่ต้องเป็นห่วง คุณดูแลกิจการทุกอย่างได้ดี คุณเก่งไม่แพ้พ่อของคุณเลย
เนี่ยเหรอ เรื่องที่เธอจะยุ่งอีกเรื่องหนึ่งอะ
ก็เมื่อกี้คุณว่าฉันยุ่งไม่เข้าเรื่องแล้วนี่
แล้วนี่ คุณย่าว่าไงกันบ้างอะ
ท่านเล่าเรื่องของครอบครัวคุณให้ฉันฟังค่ะ ท่านคงคิดถึงพ่อของคุณมากเลยนะคะ ในฐานะแม่คนหนึ่ง ที่ต้องสูญเสียลูกไป ความสูญเสียนั้นน่ะ คงไม่ต่างไปจากคุณหรอกค่ะ
แล้วนี่ คุณย่าเป็นยังไงบ้างอะ
เมื่อกี้คุณย่าท่านลุกขึ้นมาทานข้าวทานยา เสร็จแล้วก็ไปเข้านอนแล้วล่ะค่ะ
ขอบใจนะ ที่ช่วยดูแลคุณย่าฉันเป็นอย่างดีอะ แล้วนี่คุณย่าพูดอะไรอีกหรือเปล่า
อ๋อ มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ท่านเสียใจจริงๆนะคะ เรื่องแม่ของคุณน่ะ ท่านคิดจริงๆว่าที่แม่ของคุณตายอ่ะ เป็นเพราะท่านเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
เพราะคุณย่ารู้สึกว่าท่านไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลยอ่ะ เรื่องทุกอย่างมันก็เลยเป็นแบบนี้ ท่านยังบอกกับฉันเลยว่า ให้ฉันเลิกโทษตัวเอง เหมือนกับท่าน
อะไรนะ
เรื่องคุณนุสราไงคะ วันนี้ฉันผ่านไปที่เจดีย์ของคุณนุสรา ฉันบอกคุณนุสราว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจเรื่องทุกอย่างเป็นแบบนี้ คุณย่าก็เลยบอกว่า เรื่องแม่ของคุณน่ะ ท่านก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ควรจะเลิกโทษตัวเอง เพราะมันไม่ใช่ความผิดของใคร
แต่เรื่องของนุชอะ เธอเป็นคนผิดนะ
ค่ะ ฉันรู้ค่ะ
ที่เธอรู้สึกผิดอะ มันก็ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
จะไปไหนก็ไปไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีกแล้ว
งั้นฉันขอตัวนะคะ คุณต้นน้ำคะ เรื่องที่คุณบอกว่า คุณไม่ต้องให้อภัยพ่อของคุณ เพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกผิดอ่ะ มันไม่จริงหรอกนะคะ คนคนหนึ่งอ่ะ ที่ต้องตายไปในเรื่องที่เรามีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ เป็นใครเขาก็รู้สึกผิดกันทั้งนั้นล่ะค่ะ คุณพ่อของคุณน่ะ คงรอวันที่คุณให้อภัยท่าน เหมือนกับที่ฉัน ก็รอวันที่คุณให้อภัยฉันอยู่เหมือนกัน
อ๋อเพราะอย่างนี้ใช่ไหม เธอถึงมาพูดโน่นพูดนี่เพื่อหวังจะให้ฉันยกโทษให้เธอ เธอก็เลยแกล้งมาทำดีกับฉัน เพื่อที่เธอจะได้อยู่อย่างสุขสบายตลอดไปใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเพราะอะไรล่ะ อย่าหวังนะ ชาตินี้นะฉันจะให้อภัยเธอ นุชตายเพราะเธอเธอจะต้องรู้สึกผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ตลอดไปจนวันตาย แล้วฉันน่ะก็จะไม่มีวันยกโทษให้เธอจนวันตายเหมือนกัน จำไว้ พี่หิน พี่หิน
ครับครับครับ
ออกรถ
คุณต้นจะไปไหนเลยครับ
ไม่รู้ออกไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวมาใส่เสื้อก่อนครับ
ฮัลโหล คุณแคนดี้เหรอครับ คืนนี้ว่างหรือเปล่าครับ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ คุณต้นจะชวนแคนดี้ไปเที่ยวเหรอคะ
นึกว่าตัวเองวิเศษวิโสนักหรือไงอะ ที่ฉันยอมให้พวกแกจิกหัวด่าฉันอยู่ทุกวันอะ ก็เพราะเงินของพวกแกทั้งนั้นแหละไอ้โง่ ใช่ไหม ด่าฉันใช่ไหม ด่าฉันใช่ไหม ดี แกต้องชดใช้ค่าด่าให้กับฉัน
คุณอัญชลีเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
ครับรู้สึกว่าจะอยู่ที่โต๊ะทำงานนะครับยังไงให้ผมเข้าไปเรียกให้ไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้าไปเอง ขอบใจมาก
คราวนี้อาจจะมากเลยนะ ให้สาสมกับที่แกด่าฉันยังไงล่ะ คุณหมอ